สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพื่อนบอกให้ลองทำพอดแคสต์ตอนที่ 105 ประจำวันที่ 6 เดือนมีไม่ใช่มีนา เมษายน และก็สำหรับวันนี้ครับ เราจะมาพูดคุยถึงความสำคัญของวันเมษาโกหก หรือ April Fool Day นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้ครับคนที่จะมาร่วมพูดคุยด้วยจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณอัพแมวดำจากเพจอ่านดู Young สวัสดีครับคุณอัพ
สวัสดีครับคุณเอิญ
วันที่ 1 เมษายน April Fool Day วันที่ทุกคนเนี่ยจะมาโกหกใส่กัน โกหกกันแบบที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน คำถามอย่างแรกเลยนั่นก็คือ มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงต้องเป็นวันที่ 1 เมษายนวะ
จริงๆอันนี้ที่ไปหามาที่มาของวัน April Fool Day มันมีหลายตัวอยู่แต่ว่าเราจะคุยกันแค่ว่าความเชื่อที่เป็นที่นิยมกันหลักๆสองอัน
อ่า อืม
อันนี้ต้องย้อนไปสมัยก่อนก่อนครับสมัยก่อนเนี่ยฝั่งชาวยุโรปไม่ได้ใช้ปฏิทินกันแบบในยุคปัจจุบันเนาะซึ่งจริงๆมันมีปฏิทินหลายแบบมากแต่เอาเร็วๆคือมันเกิดการเปลี่ยนผ่านที่ชัดเจนขึ้นอยู่ยุคหนึ่งที่ว่าจากเดิมที่ใช้สิ่งที่เรียกว่าปฏิทินจูเลียนที่ก่อตั้งโดยจูเลียสซีซ่าเนี่ย
อืม คือเท่าที่ดูมาหาข้อมูลมามันจะมีปฏิทินอยู่ 2 ตัวเวลาตอนที่เราพูดถึงคำว่าปฏิทินจูเลียนอ่ะ อันนี้อาจจะเสริมนิดนึงแล้วกันว่ามันคือปฏิทินที่ชาวยุโรปใช้ในช่วงแรก และนั่นมันก็คือปฏิทินของจูเลียสซีซ่า
เอาเป็นว่าจริงๆคือเขาก็พยายามรวบให้มันเห็นภาพขึ้น
อืม
จากยุคก่อนหน้านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมาในเชิงในโลกผ่านมาอีกยุคหนึ่งที่เรื่องวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์มันเริ่มเห็นภาพแล้ว
ครับ
ปฏิทินจูเลียนก็มีปัญหาที่หน่อยว่าวันมันจะเกินก็เลยมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นปฏิทินที่เรียกว่าปฏิทินกริกอเรียนเป็นปฏิทินที่ พระสันตะปาปากริกอเรียนที่13ครับระบุขอให้เปลี่ยน ดังนั้นไอ้ช่วงเปลี่ยนผ่านประมาณ30-40 ปีเนี่ยถ้าเกือบครึ่งอายุคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็จะมีคนที่คุ้นกับปฏิทินแบบเก่าพอวันมันเปลี่ยนก็จะมีคนที่ยังงงๆวันอยู่ครับ
ครับ
ก็จะสับสนตรงช่วงเดือนวันที่เดือนเมษาก็จะโดนบูลลี่โดยคนที่ทันสมัยของยุคนั้นว่าอ้าวคุณ April Fool นี่ยัง
อืม
ติดอยู่กับของเก่านี่
อันนี้เสริมแล้วกันว่าข้อหนึ่งเลยคือ ถ้าเกิดว่าเป็นปฏิทินเก่าอ่ะ ปีใหม่เว้ย
อือฮึ
มันจะใช้วันที่ 1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่
อีกอันหนึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่ผมจำได้มานานแล้วเป็นเรื่องที่คุณเอิญพูดไปเมื่อกี้แหละว่าในสมัยก่อนแถวยุโรปก็จะฉลองปีใหม่กันช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมจนถึงวันที่1เมษายนโดยเฉพาะเขาบอกว่าโดยเฉพาะชาวฝรั่งเศสจะบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะฉลองหนักมากพี่ลากยาวเลยคริสต์มาสถึงวันที่โทษครับ25มีนา
อืม
จนถึง1เมษาแล้วก็1เมษานี่คือจัดหนักดังนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นความคุ้นเคยของคนฝรั่งเศสที่พอถึง1เมษาแล้วก็เอ้ยปีใหม่เว้ยเต็มคราวนี้ในช่วงที่อันนี้จริงๆเขาบอกมันจะอยู่คนละช่วงกับตอนที่ปฏิทินโดนเปลี่ยนจากจูเลียนเป็นกริกอเรียนวันที่1มกราคมเริ่มโดนใช้เป็นวันปีใหม่สากลจริงๆคล้ายๆเหตุผลที่บ้านเราเองก็ปรับให้เป็นวันที่1มกราคมเหมือนกัน
อ่า ครับ
แต่ว่าในฝั่งประเทศแถบยุโรปคือก็คล้ายๆเมื่อกี้ครับคือมีการบูลลี่ขึ้นมาว่าอ่ะเรามีการปรับปฏิทินสากลแล้วนะเราใช้ฉลองปีใหม่วันที่1มกราแทนแล้วเว้ยพวกที่ยังอยู่เขาว่ากันว่าพวกที่ยังอยู่แถวฝรั่งเศสยังฉลองจัดหนักแถววันที่1เมษาแบบพวกแกมันไกลปืนเที่ยงว่ะ
อืม
April Fool อะไรประมาณนี้เพียงแต่ว่าพอเวลาผ่านไปไอการจะมาทักว่าแบบเชยหรืออะไรมันก็เริ่มจางลงแล้วก็เริ่มเป็น prank กันมากขึ้นเริ่มเป็นการ
อ่า
แกล้งหรือว่านู่นนั่นนี่กันแล้วแต่สถานที่แต่ภาพรวมก็จะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมากขึ้นคือ1เมษาเราจะโกหกกัน ในระดับที่ไม่ร้ายแรงแล้วก็ส่วนใหญ่จะพยายามจบกันในช่วงครึ่งวันเช้า
อืม แต่นี่ก็คือจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาเชื่อกันว่ามันคือต้นกำเนิดของ April Fool Day ก็คือช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านของปฏิทินอ่ะแต่ว่ามาพูดถึงเรื่องของ
ใช่ใช่
April Fool Day ตะกี้นี่คือว่าด้วยเรื่องของต้นกำเนิดนะครับแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องของ April Fool Day ที่เจอกันแล้วก็จะจำกันได้อยู่บ่อยๆดีกว่า อันนี้ผมขออนุญาตเปิดก่อนละกัน ผมขอยกมาเป็นรูปรูปหนึ่ง ซึ่งแม่งเป็นยุคที่ผมไม่รู้จักคำว่า April Fool Day ทุกคนไม่รู้จักคำว่า April Fool Day ในไทย นั่นก็คือยุค PlayStation 1 วัฒนธรรม April Fool Day มันยังไม่ได้แพร่กระจายอะไรขนาดนั้น แล้วมันก็มีสำนักข่าวลงกันจริงจังมากว่า เฮ้ย เนี่ย คุณรู้เปล่าว่าเกม Resident Evil ภาค 2 น่ะ เราสามารถปลดล็อกตัวละครโกคิมาเล่นภายในเกมได้นะเว้ยความรู้สึกตอนนั้นคือแบบ เฮ้ยทำไงวะ ซึ่งพอมันมาเอาทีหลังพอยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มเจริญรุ่งเรืองแล้วทำให้รู้ว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องราวในเกมหรอก มันเป็น April Fool Day มันก็มีคนยอมแหละเชื่อผมดิ
<laughs> ผมก็เชื่อว่ามีคนลองนะ
ซึ่งโอเคมันก็จะมีหมุดหมายบางอันเว้ยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ มันมีเรื่องราวที่มันกลายเป็นหมุดหมายว่าด้วยเรื่องของ April Fool Day ใน วงการเกมหรือว่าการ์ตูนต่างๆ ประมาณนี้ แล้วปรากฏว่าไอ้หมุดหมายเหล่านั้นเนี่ย สุดท้ายมันเสือกเอามาทำเป็นของจริง ก็มีเยอะด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าจะให้นับกันจริงๆแล้วที่รู้สึกว่ากลายเป็นตำนานเลย ผมว่าทุกคนแม่งน่าจะเคยเล่นเว้ย ย้อนกลับไปประมาณปี 2000 เท่าไหร่วะ12 13 มั้ง มันมีอันนึงของทาง Google เป็น Google Map Pokemon Challenge Got to Catch Them All มันคือเป็นการที่ทาง Google Map อะครับเขาเปิดมาเป็นเหมือนกับเป็นฟีเจอร์พิเศษในวันที่ 1 เมษายน คุณสามารถที่จะใช้เข้าเว็บไซต์ Google Map แล้วก็แบบค่อยๆ ไล่ตามหาโปเกมอนตามที่ต่างๆ ได้อะไรได้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานประมาณปี 2 ปี สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ โปเกมอนโก แต่ประเด็นคือโปเกมอนโกแม่งก็คือโปรเจกต์ที่แม่งคือการรวมกันของทางทีมงานของทางโปเกมอนบริษัทจำไม่ได้ละชื่ออีกอันหนึ่งแล้วก็ทาง Google Map เว้ยพูดง่ายก็คือทุกอย่างสิ่งมา มันอยู่ใน
เราเตรียมแผนไว้แล้ว
ไม่ใช่มันอยู่ใน ความคิดของเขาเรียบร้อยละแล้วมัน
จริงๆแล้วมันคือแผนการตลาดนั่นเอง
หรือกระทั่งว่าไปไปมาๆเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีสินค้าที่ดูเป็น April Fool โคตรๆแต่สุดท้ายก็ออกมาจริงๆอย่างเตาปิ้งขนมปังของ Razer หรือกระทั่งอีกอันหนึ่งอันนี้แม่งเป็นทั้งมีม เป็นทั้ง April Fool ด้วยนั่นก็คือ ตู้เย็น Xbox ซึ่งไอตัวตู้เย็น Xbox เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าดีไซน์ของ Xbox รุ่นใหม่อะครับหน้าตามันดูแบบ
ดูตู้เย็นมากเลย
คือถ้าไม่ใช่ตู้เย็นก็ถังขยะนึกออกใช่ป่ะพอเป็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่าอะไรมันกลายเป็นว่าจากมีมแม่งก็กลายมาเป็นมุก April Fool แล้วจากมุก April Fool สุดท้าย แม่งกลายมาเป็น product จริงเว้ยมันก็ถือได้ว่าจริงๆแล้ว April Fool มันเริ่มเปลี่ยนแปลงจากวันที่เขาทำกันมาขำๆเว้ยให้กลายมาเป็นวันที่เป็นการทดลอง product คือประมาณสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็น April Fool ออกมาปุ๊บแล้วกระแสตอบรับน้อยไม่ได้บอกว่า
อือฮึ
คนบอกจะซื้อน้อยนะแต่ดูแล้วแบบว่าคนมันนิ่งเกินไปอ่ะเราก็รู้สึกได้ว่าอ่ะโอเคแปลว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้อาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญต่อให้มันมีการแชร์กันอะไรกันสุดท้ายมันกลายว่าอะไรมันกลายว่ามันเหมือนกับว่า
ใช่
เราเห็นกระแสแล้วว่าเรามีข้อมูลในมือแล้วว่าถ้าเราโยนหินถามทางไปแบบเนี้ยมันเหมือนมีลูกค้าว่ะแปลว่าแล้วเราจะต้องเอาข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ย ไปนั่นยังไงต่อไป implement เอาไปสังเคราะห์ยังไงต่อเพื่อให้มันสุดท้ายมันกลายเป็น product จริงอีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับ
เออน่าจะประมาณนี้แหละครับพวกแบบ ปั่นๆแล้วก็มันกลายเป็น product ได้แล้วโดยไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม
ครับก็ประมาณนี้นะฮะ
มา ประมาณนี้ครับ
สุดท้ายแล้ว
กับ
April Fool Day ให้เลิกคิดว่ามันเป็นวันโกหกครับจริงๆแล้วมันคือวันทดลองทางการตลาดขอบพระคุณมากครับทุกท่าน
ค รับ <chuckles> <laughs> หรือถ้ามองว่าอ๋อมันเป็นวัน spoil สินค้าครับก็ได้นะ
ก็สำหรับบริษัทห้างร้านทั้งหลายนะฮะเป็นวัน PR นะครับสินค้าตัวใหม่ที่อยากจะลองนะฮะก็ใช้ April Fool Day นะครับผมส่วนสำหรับคนที่เป็น คนธรรมดาทั่วๆไปที่เป็นลูกค้านะฮะก็ถือว่า ก็ ทำใจดูกันต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็ คิดซะว่าวันนี้เป็นวันสารภาพรักสากลแล้วกันถ้าเกิดสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาเราก็ April Fool Day จ้า อะไรประมาณนี้แหละครับ
ขอตบไหล่ขอตบไหล่หนึ่งทีตุบ
ประมาณนั้นแหละครับผมอ่ะ
ๆครับ
ถ้าว่ายังไงก็ตามวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอัพแมวดำจากอ่านดู Young ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
เช่นเดิมเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือว่าย้อนหลังอ่ะโอเคประมาณนี้ยังก็ตามขอบพระคุณทุกท่านครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ